สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกุกก่อนนะคะน้องอันเจอเห็ดเผาะแล้วติดริมถนนเลย ไหนลูกไหน โอ้ดอกใหญ่ดอกใหญ่ เอาเก็บเอาลูกเก็บเอา ได้กี่ดอกลูกได้กี่ดอก
สามแล้ว
โอ้ ได้3 ดอกแล้ว4แล้วบ่ลูกบ่เดี๋ยวเอาเก็บเอาเดี๋ยวเอามาให้แม่ดูสิ โอ้คนไม่ค่อยได้เห็นนะนี่อยู่ใกล้ๆเอง เดี๋ยวเราต้องเลาะสักหน่อยไหนเห็นอีกบ่
น้ำ
โอ้ดินแตกดินแตก
น้อยๆอุ้ยใหญ่
เดี๋ยวขูดหาตามเข้าโคนโอ้ยหกแถวบุเข้าไปยังกระดอ ไหนไหนไหนดูสิ โอ้ไหนอยู่ในมือลูกนะ โอ้โห นี่อันขุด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 เอาลูกขุดเอา ไหนเอ่ย นี่มือโอ้ ได้เยอะแล้วนะนี่
โอ้ย
นี่คุณแม่ก็เห็นแล้วคุณแม่ก็เห็นแล้วเอาลูกอ่ะ
ขับดิ
นี่ นี่โอ้ มือน้อยๆนี่หยิบหยิบเถอะเนาะ
อ่อน
อ่อนมากเลยเนาะอ่านเนาะอ้าวนี่ FC ป้าขูดบงกร โอ้เป็นตามวนเถอะแบบนี้ ได้เยอะบ่ลูกบ่
มันขี้ดินถมอยู่คูดเบิ่ง
เอาขูดเอา ตามเงาตามโคลนนี่เห็นแต่นิ้วมือแม่แล้วนี่ ป้าดวันใครกระป๋อม
ป่านนี้ขี้ดิน
เอาลูกอ่ะ ไหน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  โอ้ได้เยอะเชียว นี่ของน้องอ่านได้เยอะอยู่นะคะ หาอีกลูกเลาะดูก่อน มันอยู่ใกล้ๆถนนนี่เองเนาะ ไหนอัน โอ้ไหนลูก โอ้ได้2โอ้ขุดเอาขุดเอานี่อยู่ในมือ4แล้วอันนี้ละเบิ้ง แม่ขูดเบิ้งลูก โอ้ ไม่น่าละเขาถึงขูดดูเนาะ เดี๋ยวเราก็เลาะเลาะเลาะดูก่อน หมดแล้วบ่เฮ้ย หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้มีอีกแล้วนี่ดอกนึง นี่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  ไม่ได้เห็นง่ายๆนะคะโอ้โห นี่นี่อันเห็นแล้วนี่ลูก โอ้ดอกใหญ่มาก ฝั่งทางหนูก็มีด้วยนะ ฝั่งทางน้องอันนี่นี่นี่เจออีกแล้วค่ะ
ใส่ละ
เจออีกแล้วอยู่นั่น นี่อยู่ตรงป่าเพกนี่เอง นี่ บัง FC เอ้ยถ่ายยากเลย มือหนึ่งก็อยากถ่ายมือหนึ่งก็อยากเก็บ นี่น้องอันฝั่งนี้ด้วยลูกนี่
เออยุงขับเห็น
เห็นอยู่บ่
เออมันขา
โอ้นี่นี่ฝั่งทางแม่อีกนี่เอาช้อนมาขูดฝั่งนี้หน่อย นี่เด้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  นี่ขาวๆนี่เห็นไหม
เห็น
เออเดี๋ยวมาขูดเอา โอ้ยสะหยางพี่น้องเห็นแล้วกะ มันจะหมดแล้วลูกเอ้ย
หมดแล้ว
ไหน
แค่อยู่ หกหน่วย
โอ้ หกหน่วย <laughs> โอ้ย เอากระตะกร้าแม่มาให้หน่อย โอ้ ได้เยอะอยู่นะเมื่อกี้นี้เนาะ มีแต่หน่อ อันมีแต่หน่วยงามๆ มีแต่หน่วยขาวๆ เอากระตามาให้อีแม่แน่ลูกเอ้ย ทั้งล่มทั้งอะไร โอ้ย สัมมาปิ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ แล้วก็ไปชั่ง มาถึงบ้านแล้วเราก็จะมาชั่งเห็ดกันนะคะ อันนี้ของใคร ชายเล็กบ่ โอ้ เดี๋ยวดูก่อนของลูกได้กี่ขีด ยกออกก่อนตาชั่งนะ โอ้ย เห็ดละโงกอันนี้บ่เอาได้ เห็ดละโงก ขาเห็ดละโงกนะ
ไม่อยาก
ไหน ไหน ไหน
ขีดเนาะ
นี่นะคะ FC ไหนไหนดูสิ
ได้หก
ไหนกี่ขีด
6 ขีด
อันนี้ของน้องอั๋นนะ ไม่เอาค่ะ เห็ดละโงกได้เพราะว่าไม่ซื้อ
เอาบ่ เจ็ด
โอ้ย อย่าไปเน้นเอาแม่เหย ดูไปเอาไป FC ดูไปเอาตาชั่งนะคะ น้องอั๋น เอาตาชั่งดึงไปให้ใส่เลข 6 เลข 7
มันคือไงก็เอา
แล้วยกก่อนพ่อ เอาดูสิ
ของใครเนี่ย
อ๋อ ใส่ ใส่ ใส่น้องอั๋น ของน้องอั๋น เห็นเมื่อกี้นี่แหละที่ได้
โอเค โทษ
โอ้ ได้ 6 ขีด น้องอั๋นได้ 6 ขีด 6 4 24 6 240 น้องอั๋นใครจะได้เยอะกว่ากัน อันนี้ของใคร
ชายกลาง
ชายกลางได้เท่าไหร่ ชายกลาง
มีของ 5 ขีด
โอ้ ชายกลาง โอ้ย 5 ขีดยังไม่ถึงนะ มิน มิน กี่ขีดนะ โอ้ ปัดให้ไปเลย 5 ขีดได้เท่าไหร่ 5 4 ได้ 200 ชายใหญ่
หก อันนี้นะ
ชายใหญ่ได้เท่าไหร่ โอ้ย ชายใหญ่ไม่สู้ชายเล็ก ชายเล็กนะ โอ้ ฉลาด มันไปเอากับแม่เมื่อกี้นี้ ใช่ ชายเล็กไปเอากับแม่ก็เลยได้ เออ อันนี้ของ
บิ๊กบูม
อันนี้ของบิ๊กบูม สองสามีภรรยา
แบ่งครึ่ง
ตึก โอ้ย ได้โล 2 ขีดนะคะ ได้คนละ 6 ขีด สองตายาย เอา ชั่งก่อน ยิ้มยิ้มหน่อย เอาขึ้นไหม
รวม
รวมทั้งหมดครอบครัวนะคะ ได้เท่าไหร่ เอาชั่งเลย ชั่งเลย ชั่งเลย ตอนนี้นะคะ รวมทั้งครอบครัว รวมครอบครัวได้เท่าไหร่
ปุ๊บ
แป๊ว 2 กิโล 8 ขีดนะคะ โอ้
เกา ไปเกาเลย
ไม่ให้เก้าแล้ว 2 กิโล 8
มีแต่ปัดลงปัดขึ้นบ่
อันนี้คือไอ้คนที่มาส่งไผ่เอามาให้เนาะพ่อ
เจ้าของสวน
เจ้าของสวน น้องอันมานี่ น้องอันมานี่เลยลูก มานี่
เอาไป
มาถือ มาถือดูซิ สปา
เอาไปใส่หน้าผม
อันนี้นะมันชั่งดูสินี่ เดี๋ยวให้ลูกชายชั่งดู เอาลงเห็ดน่ะ
อ่ะ โลนึง โล 2 ขีด
อ้าว กะดูนะคะว่ากิโล
ถ้าทายถูกเอาเงินบ่ ถ้าทายไม่ถูกไม่เอาเงินค่าเห็ด
นั่น 2 ขีด
โอ้ย เป๊ะเลย โล 2
โอ้ย ผัดมี
จริงอย่างน้องอั๋นเลย ลูกหนึ่งคือโล 2 นะคะ อันนี้ร้านใหญ่ๆกว่าเพื่อนโลเท่าไหร่นี่ที่เป็นงวงนี่ นี่แหละ อันนี้เป็นมะม่วงอะไรนะที่แกพูด
โล 4
โอ้โห อันนี้โลเกือบโล 5 นะคะ ป๊าด มาอ่อนซ่อนแท้
เดาอะไรเนี่ย
โลละ 40 บาท
แกบอกเหรอ
ตาปีศาจตาแมงแหง
อือหือ ดูพ่อ พ่อ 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 หลายตา
มันใหญ่
เอาใส่ตะกร้าไว้
เอาไว้โชว์นะ
นี่นะคะ สรุปแล้วก็ทั้งครอบครัวนะคะ ก็หาเห็ดได้ 2 กิโล 8 ขีดนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินก็เท่าไหร่พ่อ
คูณไปละอัน
ได้ 800 เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่ เอาคิดติ๊กตอก ติ๊กตอก
นี่ก็ 8 4 32
โอ้โห 90
1,100
1,100 นะคะ วันนี้เราทั้งครอบครัวไปหาเห็ดได้ประมาณ 1,100 นะคะทุกคน ป๊าด ภูมิใจหลายค่ะวันนี้นะคะ เพราะว่าลูกชายก็พากันไปหาเห็ดด้วย แดดออกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปดูไผ่เนาะพ่อ
รดน้ำแล้วกันละ
นี่นะคะ FC ไผ่ของเรา พ่อก็รดน้ำแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยออกปลูกกันเลยนะคะ
ให้ดินมันนั่นก่อน
ให้ดินแบบตอนนี้มันคือเละมากค่ะ ดินนะคะ ดินเละๆเลยนะคะ วันนี้ก็มาเรียบร้อยนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ พี่สาวนะคะ จากพิษณุโลกค่ะนะคะ พี่นกน้อยนะคะ จัดให้นะคะ นี่ โอ้โห มีทั้งไผ่ยักษ์ ไผ่ปักกิ่งนะคะ แล้วก็ไผ่เพชรน้ำผึ้งนะคะ มาถึงแล้วค่ะ มีแต่หน่อสวยๆเลยนะคะ ก็จะรักษาไว้เป็นอย่างดีนะคะ เพื่อจะต่อยอดนะคะ ให้มีรายได้ต่อไป ก็คงจะให้ลูกๆนะคะ ช่วยปลูกนะคะ น่าจะเป็นดูก่อน ถ้าไม่เป็นพรุ่งนี้ก็มะรืนนะคะ ก็พักไว้สักหนึ่งคืนนะคะ นี่มีแต่หน่อสวยๆนะคะ อวบๆทั้งนั้นเลย แกก็มีหลายอย่างนะคะ มีทั้งไผ่เบอร์ 9 นะคะ แล้วก็เบอร์จัมโบ้ แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้ขายนะคะ แกบอกว่ายังไม่ออกราก เพิ่งลงนะคะ เพิ่งทำ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็มีความรู้เยอะนะคะ เดี๋ยวก็จะลงคลิปให้ดู คุณแม่ก็พาเจ้าของสวนไผ่ไปดูแล้วนะคะ ที่จะปลูก แกก็บอกว่าให้เอาใบออกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าใบเยอะมันก็ไม่ดี ให้เอาออกไป เอาขึ้นไปให้เหลือ 30% นะคะ ก็ได้มีความรู้เยอะเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ